เอาเพลงมาจากเว็บฟรีต่างๆ เขาบอกว่าฟรี แต่พอมาใส่ประกอบคลิปติดลิขสิทธิ์ต้องทำยังไงครับ เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงบน YouTube ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับ ทำความเข้าใจให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นช่องก็อาจจะปลิวได้ ปัญหาจากครีเอเตอร์ที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันใน Creator Q&A สัปดาห์นี้ครับ เรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์เพลงอีกแล้ว คือเขาเนี่ยไปดาวน์โหลดเพลงมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งซึ่งบอกว่าใช้ฟรีครับ แต่พอถึงเวลาแล้วมันติดลิขสิทธิ์บน YouTube วิดีโอก็สร้างรายได้ไม่ได้ กรณีนี้มันคืออะไรกันแน่ กรณีนี้เนี่ยเราอาจจะมองได้ออกเป็น 3 แบบก็คือแบบที่ 1 เป็นแบบใช้ฟรี แต่ไม่ได้ให้เราเอาไปสร้างรายได้ ในแต่ละเว็บไซต์นะครับที่เขาขึ้นว่าดาวน์โหลดเพลงฟรีเอาเพลงไปใช้เลยเนี่ยมันอาจจะฟรีแบบไหนครับ ฟรีในแง่ที่เราไม่ต้องควักเงินซื้อ ฟรีในแง่ที่เราไม่ต้องผูกบัตรเครดิต ฟรีในแง่ที่เราไม่ต้องเสียรายเดือนให้กับเขา แต่คำว่าฟรีของเขาครับมันจบแค่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเราสามารถเอาเพลงประกอบของเขาไปประกอบวิดีโอและสร้างรายได้จากวิดีโอของเราได้ เพราะฉะนั้นครับเวลาเข้าไปดาวน์โหลดเพลงจากเว็บไซต์ไหนก็ตาม ขอให้อ่านรายละเอียดของแต่ละเว็บไซต์ให้ดี เนื่องจากเจ้าของลิขสิทธิ์ครับเขามีสิทธิ์จะกำหนดสิทธิ์ในการเอาไปทำซ้ำการเอาไปใช้ต่อได้ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีข้อแม้ไม่เหมือนกัน ถ้าอยากหาเพลงที่เข้าไปใช้ได้แบบฟรีๆจริงๆ ลองเข้าไปดูวิดีโอด้านล่างที่ TubeMojo ได้เตรียมไว้ครับ แหล่งการหาเพลงถูกลิขสิทธิ์ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด หรือข้อที่ 2 ครับ ความเป็นไปได้ที่ 2 คือ มันเอาไปใช้ได้ฟรีก็จริง มันเอาไปใช้สร้างรายได้บนวิดีโอของเราได้ก็จริง แต่เราไม่ได้ทำการให้เครดิตอย่างถูกต้อง การใช้งานเพลงที่มีลิขสิทธิ์ประเภทนี้ครับ จะเป็นการใช้งานลิขสิทธิ์ประเภทที่เราเรียกว่า Creative Commons ซึ่งงาน Creative Commons เนี่ยเป็นการที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนได้เอาไปใช้ต่อ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกันครับ ส่วนมากเพลงที่มีลิขสิทธิ์แบบ Creative Commons เนี่ยครับเขาจะให้เราเอาไปใช้ต่อแบบ CC BY หรือ CC BY ถ้าเราเห็นเครื่องหมายแบบนี้เมื่อไหร่ครับ ให้รู้เลยว่าเราเอาไปใช้ได้ สร้างรายได้ได้ แต่เราจะต้องให้เครดิตที่มาเจ้าของเพลง วิธีให้ก็ไม่ยากครับ เวลาเราเจอเพลงที่มี license ประเภทนี้นะครับ เราดาวน์โหลดเพลงมาเสร็จปุ๊บ เขาจะมีที่ให้เราเข้าไปดาวน์โหลด license หรือว่า Copy เครดิตให้เราเอามาใส่ไว้ในใต้ description หรือคำอธิบายใต้วิดีโอของเราที่ใช้เพลงของเขา หรือเราใช้ไปแล้วครับ เราไม่ได้ให้เครดิตแล้ววิดีโอของเราเนี่ยโดนเคลม วิธีแก้ก็ไม่ยากเหมือนกัน แค่เราเข้าไป edit คำบรรยายใต้วิดีโอของเราครับ ใส่เครดิตของเขาให้ถูกต้อง แล้วก็เข้าไปที่โต้แย้ง พร้อมกับบอกว่าเราใส่เครดิตวิดีโอเขาถูกต้องแล้วนะ แปะ license นั้นให้เขาได้เห็น หลังจากนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์ครับก็จะมาตรวจสอบว่าวิดีโอของเราได้ให้เครดิตเขาอย่างถูกต้องหรือยัง และก็จะทำการปลดเคลมลิขสิทธิ์บนวิดีโอของเราให้ หรือกรณีที่ 3 ครับ เพลงเพลงนั้นเนี่ยให้เราใช้ประกอบฟรีจริง แต่จะมีการแบ่งรายได้ผ่านงานดนตรีกรรม โดยงานประเภทนี้ครับก็คือจะให้เราใช้ งานบันทึกเสียงหรือ Sound Recording ได้ฟรีประกอบกับวิดีโอของเรา แต่เมื่อเราใช้ไปแล้วครับ มันจะมีการเคลมลิขสิทธิ์อีกรูปแบบหนึ่งคืองานดนตรีกรรมหรือ Composition เข้ามา ซึ่งการเคลมประเภทนี้ครับ จะอนุญาตให้เจ้าของลิขสิทธิ์แบ่งรายได้กับผู้สร้างวิดีโอในแบบ 50-50 การใช้เพลงประกอบที่ดีในวิดีโอนะครับ ก็จะช่วยทำให้วิดีโอเรามีชีวิตชีวา และคนดูก็จะ enjoy กับวิดีโอของเราได้มากขึ้น แต่เหมือนที่พูดไปตอนต้นครับ เรื่องของลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่สำคัญ การใช้งานที่ผิดพลาดไปเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้วิดีโอเราสร้างรายได้ไม่ได้ครับ การโดน copyright strike หรือการโดนค่าโทษด้านลิขสิทธิ์ 3 ครั้งก็ทำให้ช่องของเราปลิวได้ เพราะฉะนั้นติดตาม TubeMojo ไว้ครับ เพราะจะได้ช่วยกันอัปเดตความรู้และข้อควรระวังบน YouTube สัปดาห์หน้าเราจะเอาปัญหาของครีเอเตอร์ข้อไหนมาพูดคุยกันอีกนะครับ หรือถ้าคุณมีปัญหาทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ กด subscribe กดไลค์หรือเข้าไปอ่านเพิ่มเติมที่ www.tubemojo.com โอ้ และเรามี newsletter แล้วนะครับ ใครอยากได้รับข่าวสารผ่านช่องทางอีเมลจาก TubeMojo สามารถคลิกลิงก์ใน description ด้านล่างได้เช่นกัน เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ